ถึงแล้วจ้า วันนี้มามีมาเที่ยวที่ จังหวัดอ่างทองอำเภอวิเศษชัยชาญแต่ว่า ก่อนที่เราจะแบบว่าไปทำอะไรอ่ะก็ต้องแบบ หาอะไรน่ารักน่ารักทำนิดนึง ตอนนี้มามีก็เลยอยู่คาเฟ่ริมถนน นี่เลยมะขามคาเฟ่มะขามคาเฟ่มีอะไรไปดูกันค่ะ สวัสดีทุกคน ตอนนี้เราก็มาอยู่คาเฟ่แห่งหนึ่งที่บรรยากาศดีมากๆ นั่นก็คือมะขามคาเฟ่ ไปดูกันเลยว่าที่นี่มีอะไร เอาเด้อเด้อ ที่มะขามคาเฟ่อะถ้าเดินเข้ามา เราต้องมีที่จอดรถนิดหน่อย แล้วก็ส่วนเราก็มาสายก็เลยจอดรถริมถนน เดินเข้ามาเดี๋ยวพาไปดูหน้าร้านอีกทีหนึ่งแล้วกันเนาะ ถ้ามาช่วงเช้าตอนนี้คนก็จะไม่ค่อยเยอะ บรรยากาศก็ทุ่งนาอีกแล้ว เขียวขจีกันไปจ้ะ
แม่ดูนะ
กระท่อมกลางนาน่ารักแบบว่าให้เรานั่งจิบชาเขียวได้ แต่เมื่อกี้คนเยอะไงเลยยังไม่ได้สั่งเดี๋ยวค่อยไปสั่งข้างหน้า ซึ่งไฮไลท์ของที่นี่นะเขาก็จะมีเหมือนแบบเนี่ยสะพานที่เรายืนอยู่เนี้ยสะพานทอดยาว สุดลูกหูลูกตากลางทุ่งนา และไฮไลท์ของที่นี่ก็คือด้านหลังวิวทุ่งนาแห่งเนี้ย
หนึ่งตัวสองตัว
เราจะเห็นวัดม่วงค่ะ จะมีหลวงพ่อใหญ่อยู่ทางด้านนู้
ตัวสามตัว
นวิวสวยไหมทุกคน
เร็วๆมากเลย
คือสวยมาก คือถ้าใครอยากถ่ายรูปแบบว่า
เล่น
ถ่ายรูปสวยๆ แล้วก็มีหลวงพ่ออยู่ด้านหลัง เป็นไง สวยงามหมามีชอบมาก ต้องมาแล้วค่ะ เขาก็มีขายหลายอย่างนะ อเมริกาโน่ เอสเปรสโซ่ คาปูชิโน่ ชาเขียว ราคาก็แบบว่า สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ อะไรอย่างเงี้ย เฮ้ยไม่มีคนแล้วไปสั่งกัน มีชาเขียวไหมคะ
อะไรจดเลยครับ
อ๋อจดเหรอ จดจ้ะจดจ้ะ
เอาเขียว
ได้แล้วทุกคนมามีได้ชาเขียว คุณพ่อได้ชาเย็น เราสั่งเมนูเย็นมาในราคาแก้วละ ห้าสิบ บาท ถ้าใครสั่งเมนูร้อนก็จะ สี่สิบ บาท ถ้าใครอยากปั่น หกสิบบา
เว็บล็อกแตกต่าง
ท
จริงป่ะ ชอบผมยิงผมชอบ แล้วแบบว่า
ใครที่สนใจคาเฟ่ใกล้กรุงเทพมหานคร สไตล์แบบว่าโบราณคลาสสิก อย่างมะขามคาเฟ่นะคะ แนะนำที่นี่เลย ที่นี่ ก็เป็นอีกสถานที่หนึ่งของจังหวัดอ่างทองนะคะ มีของกินเยอะมาก ที่ไหนไปดูกัน ที่นี่เขาเรียกว่าตลาดศาลเจ้าโรงทองหรือว่าแบบตลาดร้อยปีเป็นตลาดโบราณของอำเภอวิเศษชัยชาญ
บ้าบิ่นบ้าบิ่นนมบ้าบิ่น
ของกินเยอะมาก ขนมจีน ไปดูดิข้างหน้ามีอะไรให้เรากินบ้าง
หวานธรรมชาติ
ที่นี่ก็มีขนม
แม่ดูลูกคอลูกคอมันขโมย
โบราณเยอะแยะมากมาย อ่าอ่าพี่ชายเลือกละพี่ชายเอาขนมพี่ชายเอาขนมขายไง เท่าไหร่คะ สามห้าค่ะ สามห้า อาจ่ายตังค์อันนี้เขาเรียกว่าขนมอะไรนะวุ้นกรอบเออวุ้นกรอบฉันชอบกินวุ้นกรอบอ่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้านพรพันธ์ขนมไทย
ค่ะ
ที่หยุดนี่ก็เพราะว่าอันนี้เลย อันนี้เขาเรียกว่าอะไรคะ
ขนมกระเช้าสีดาค่ะพี่
กระเช้าสีดา
ข้างล่างจะเป็นถ้วยทานะคะแล้วก็เป็นใช่กินได้ทั้งหมดเลยค่ะพี่
อ๋อ ก็คือ กินได้หมดเลย อ๋อ ดอกไม้ก็กินได้ใช่ไหมคะ
กินได้ค่ะ
อ๋อ เออเออ
เอาพี่ฝากมาให้คนละชิ้นครับ
เอาเหรอ
เยอะ
เอาพี่ให้คนละชิ้น
อันนี้สตรอเบอรี่สตรอเบอรี่
เยอะแล้ว
อ่าอ่าพี่พี่ให้พี่ให้ขอบคุณครับย่างขอบคุณค่ะ
ครับ
อันนี้จะเป็นสตรอเบอรี่สตรอเบอรี่
อ่ะขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ
ค่ะ เชอรี่จะเป็น
เอาอะไร
ลูกชุบตัวนี้จะเป็นไส้เผือกซึ่งจะแตกต่าง
ลองชิมได้
อ๋อ
จากที่อื่นลองทานดู
นะคะ
ลูกชุบไส้เผือก
ค่ะ
ซื้อไปฝากคุณยายดีกว่าขาย
ลองทานดูก่อนค่ะแกะลองทาน
ขายยังไงอะคะ
กล่องละห้าสิบบาทค่ะกล่องเล็ก
เอาเอากล่องนึง
จ้า
เลือกได้เลยค่ะจะเอาอะไรดีชมพู่ส้ม
แม่อันนี้มันกินได้ไหม
ปกติจะเห็นแต่แบบ
กินได้ค่ะกินได้ทั้งหมด
ลูกชุบที่เป็นไส้ถั่วใช่
ไส้ถั่ว
เลย
ไหมคะ
แต่ตัวนี้มันจะได้ความเหนียวค่ะ
เป็นเผือก อืมเราเพิ่งเคยกิน ทุกคนต้องมาอุดหนุนแล้วนะ อร่อยมากอะ
ค่ะ
อันนี้เกี๊ยวหนึ่งกล่องนะ
คือเผือกมันแบบไม่หวานมากอะอร่อย
อร่อยมาก
ขนมต้มแดงเหรอคะ
อ่าส้มแดงเป็นมะพร้าวอ่อน
คือเอามะพร้าวมาทำหมดเลย
ใช่ค่ะ
อืม
กล่องละสามสิบห้าบาทลองชิมได้นะคะ
พี่โจเนี่ยเขาเรียกว่าชุดอะไร
สามสิบห้าบาทค่ะ
พี่โจ
ส้มแดงค่ะ
ขออีกรอบ ขนมต้มแดง
แม่ต้มแดง
พี่โจ
สามสิบห้า
อ้วน
ขนมต้มแดง
บาท
ต้องไปถามเจ๊
อ่ะอันนี้ให้น้องให้น้อง
คุณป้าพรพันธ์บอกว่าเป็นของที่หายากมาก คือถ้าใครอยากชิมก็ต้องมา
นี่ค่ะพี่ มะพร้าวอ่อนอร่อยมาก
อ๋อ
อ่ะอร่อยมาก ต้องกินแล้ว
เออ
อุ้ย
สามสิบห้า
นุ่มแล้วมันไม่หวานมาก
เราเราจะไม่เน้นเรื่องหวานเพราะเราได้อาหารถิ่นรสไทยแท้
อร่อยอ่ะ เออเออ ค่ะ
ระดับห้า
ขอบคุณค่ะ
ซึ่ง
กินเลย
สถาบันอาหารจะดูแลเรื่องความหวานความ
มานี้ถึงได้
ค่ะ
มัน
อืม
ค่ะเพราะฉะนั้นของเราจะแตกต่าง ข้าวตูก็ลองชิมได้นะคะ
ค่ะ อร่อยมากค่ะ เดี๋ยวเราขออนุญาตมาดูวิธีทำขนมดอกลำเจียกกัน
โอ้โห
เฮ้ย
อ่า อ่าลองทานเลยค่ะลูก
อ๋อ อุ้ย
ลองทานเลยนะคะ
สดสดใหม่ๆมามีเอง มามีชอบกินขนม อ้าว
เดี๋ยวเอาใหม่นะคะ ถ้าเป็นแบบโบราณเลย
ไม่ ค่ะ
คุณยายทำให้ดู แบบโบราณจะใช้แบบนี้นะคะเป็นสี่เหลี่ยมซึ่งเวลาถวายพระพระจะฉันง่าย
ค่ะ
เอาเลยค่ะลูก
ขนมดอก
ดอกลำเจียก
ขนมดอกลำเจียกจากเตาเลยจ้ะ
อ้าวคนหล่อทานเลยครับ
อร่อยอ่ะมันคือแบบร้านร้านคุณป้าไม่หวานเลยอ่ะ
ค่ะเราจะไม่เน้นเรื่องหวาน แล้วของเราจะทำไปออกไปคือเหลือน้อยถึงจะทำของเราจะไม่มีการเหลือกับค้างค่ะใหม่ตลอด
ค่ะ มันมันใหม่
ค่ะอ่อนแรงแล้วลงไปแรงแรงแรงเลยค่ะลงไปต่ำๆนะคะแรงแรงค่ะโอเคค่ะ
ดูจากวิธีทำแล้ว ไปนะคะ ทำเองกินเอง ไปยังคะ
ตัวนี้ยังใช้ไม่ได้นะคะเดี๋ยวขอโทษ
เอ้า
เดี๋ยวขอขอป้า อ้าวโอเค
ไม่ใช่กินได้ฮึบ
เห็นไหมคะจะให้ดูจะให้ดูว่า
พัน มันต้องเริ่มไม่ได้
ที่นี่เวลาทำเราจะสอนแบบผิดก่อน แล้วเดี๋ยวจะถามว่าทำไมถึงไม่เหมือนกับของคุณยาย
ใช่ค่ะ
อ่าเดี๋ยวดูนะคะ
เอาใหม่
เอาใหม่นะคะ อ่า
ปึ๊บ
อันนี้เป็นละล่อนลงไปตรงกลางแล้วก็แรงๆเจ็ดทีพอแรงๆเลยนะ
สอง อ๋อ โหเจ็ดทีจะสวยเหมือนคุณป้าไหมเนี่ย
ล็อกต่ำๆเลยค่ะแรงๆเลยค่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
อ่า
เจ็ด
อ่า
ว้ามาแล้วจ้า
เห็นไหมคะ นี่นี่นี่คือเคล็ดลับเพราะฉะนั้นอ่า
ปึ๊บแต่ก็ห่อเลย
เห็นไหมคะ
หมุนหมุนเออเออเออเริ่มแล้วเริ่มแล้ว
เพราะฉะนั้นเวลาคนเพราะว่าพอเวลาคนมาทำที่เนี่ยเราจะให้ลูกค้าเนี่ย ทำแล้วก็จะรู้ว่าอ๋อเวลาผิดหรือเวลาคนมาเรียนทำไมถึงไม่เหมือนเราจะสอนวิธีการผิดก่อนแล้วก็จะ
ค่ะ
และ
ค่อยๆเรียนรู้ไปเรื่อย
ค่อยๆเรียนรู้ไปเพราะว่าเวลาทำเราก็จะต้องถามว่า คุณรักไหมในสิ่งที่คุณทำ
ๆรักแบบอยากจะกิน
<laughs> ลองทำไหมคะลูกลองไหมคะ
ขอบคุณมากนะคะอร่อยมากๆค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เมื่อกี้ก็ได้ทำขนมดอกลำเจียกไปด้วย
จะ ของเล่น
เป็นครั้งแรกในชีวิตที่ทำขนมไทย
เอาของเล่น
เอาเอาของเล่น วันนี้ชื่อว่าวัดสังกระต่ายอยู่ในจังหวัดอ่างทองเหมือนกันเดี๋ยวเราเข้าไปไหว้พระที่แบบ คือ คือพระประธานอ่ะอยู่ในเหมือนแบบว่าเป็นโบสถ์ที่ห่อหุ้มด้วยแบบ ต้นโพอ่ะเดี๋ยวไปดูคือสวยงามมาก
โอ้ย
ออกก่อนลูกเอาทองออกก่อนเราจะได้จุดเทียนง่ายๆเอาแผ่นทองออก
ไหนไหนแม่จุดตรงไหนอะจิ๊ก
นี่ค่ะนี่ค่ะ
เก็บตรงนู้น
ตอนนี้เราก็มาอยู่ใจกลางของโบสถ์ต้นโพ ซึ่งมีว่ามันเป็นโบราณสถานที่แบบ เป็นธรรมชาติที่มันสวยงามมากอะ
มา เก็บเก็บ
คือโบสถ์เนี้ยเหมือนแบบอยู่ตรงกลางแล้วมีต้นโพสี่ต้นน่ะหนึ่งสองสามสี่จุดเนี้ยมันก็เลยเหมือนกับแบบ
ไป
รากต้นโพมัน มันอยู่ข้างล่างจนเหมือนเป็นเป็นฐาน ให้โบสถ์เนี้ยไม่พังทลายอ่ะ
เป็น
เออ
ห้าม
สวยงามมากแล้วในเนี้ยไม่มีหลังคานะ
ในดุมเขา
อาศัยเหมือนแบบ
สอง
ใบไม้ของต้นโพอ่ะเป็นหลังคาไปแล้ว
เป็นกัน
ภายในโบสถ์ต้นโพโบราณเนี้ยนะในห้องอ่ะ ก็จะมีทั้งหมดสามห้องห้องแรกจะเป็นหลวงพ่อแก่นอีกห้องหนึ่งก็จะเป็น หลวงพ่ออีกสามลูกอีกสามองค์ แล้ว ห้องสุดท้ายจะเป็นเหมือนเป็นแบบห้องเก็บของอ่ะซึ่งสวยมาก คือเป็นเหมือนเป็นแบบ เป็นโบราณสถานที่ธรรมชาติมันสร้างมา มันก็ไม่ควรแบบพังทลายไหม
เออ
เขาสันนิษฐานว่าวัดเนี้ยถูกสร้างขึ้นตั้งแต่สมัยอยุธยาตอนต้น สี่ร้อย ปีมาแล้วอะเออ แล้วก็ถูกทิ้งร้างไว้ประมาณ สองร้อย กว่าปี จน กรมศิลปากรอะเขาขึ้นทะเบียนโบสถ์วัดสังกะต่ายเนี้ย ให้เป็นโบราณสถานแล้วอะ สถานที่แห่งนี้ โพล้อมโบสถ์ หรือโบสถ์ล้อมโพ โพล้อมโบสถ์ถือเป็นอันซีน ของจังหวัดอ่างทอง อยากให้ทุกคนมาเที่ยวกัน มันเหมือนมันเป็นแบบ มันได้เรียนรู้ประวัติศาสตร์ วัฒนธรรม แล้วก็พฤกษศาสตร์ด้วย ตอนนี้เราก็มาถึงวัดม่วงแล้วนะคะ ซึ่งเป็นที่ประดิษฐานของหลวงพ่อใหญ่ ที่เราเห็นความงดงามมาจากเอ่อมะขามคาเฟ่ ที่เนี่ยมีความเชื่อกันว่าถ้าเราเอามือสองมือของเราอะไปสัมผัสกับนิ้วกลางของท่านอะเราอธิษฐานอะจะมีความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงาน ค่ะ ต่อคิวตั้งจิตอธิษฐานรอ
ต้องต่อแถวลูก ไม่ได้ลูกเขาต่อแ
สำหรับวันนี้ก็ขอจบทริปเที่ยวอ่างทองไปก่อนนะจ๊ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ติดตาม Hello World ด้วยนะ ขอบคุณมากนะทุกคน บ๊ายบาย